สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการบล็อกเพื่อนใน Messenger แล้วก็วิธีการปลดบล็อกด้วยนะครับ2อย่างเลยนะครับผมก็เป็นการเรียนรู้กันนะครับผมเพราะว่า มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามานะครับให้ลองทำอันนี้แล้วก็สอนนะครับวิธีการบล็อกแล้วก็ปลดบล็อก นะครับเพราะว่ามีข้อความบางข้อความที่เราไม่ต้องการจะ ให้แจ้งเตือนหรือมีผู้มาก่อกวนใน Facebook ของเรานะครับเราก็สามารถบล็อกได้ โอเคครับผมก็ขั้นแรกนะครับ ให้เราหาข้อความนะครับ ที่เราต้องการจะบล็อกในที่นี้เดี๋ยวผมขอลอง เป็นตัวอย่างก่อนนะครับกดค้างไว้ครับตรงนี้ครับกดค้างไว้นะครับ กดค้างเสร็จเราจะเจอคำว่าบล็อกตรงนี้ครับ สังเกตว่าตรงบล็อกนะครับ ตรงนี้เขาจะมีบล็อกอยู่2แบบนะครับแบบแรกจะเป็น Messenger ก็คือบล็อกเฉพาะข้อความ แบบที่2ก็คือบล็อกบน Facebook หมายถึงว่าบล็อกไปเลยนะครับไม่ให้เขาเห็นฟีดข่าวไม่สามารถติดต่ออะไรเราได้ทั้งอย่าง Messenger ก็ถูกบล็อกไปด้วยนะครับแต่ในที่นี้เราไม่ต้องการจะบล็อกเขา ตรง Facebook ถูกไหมครับแต่เราต้องการบล็อกในข้อความเฉยๆก็มาแค่ตรงนี้ครับ กดบล็อกไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม คราวนี้เราก็ออกไปเลยครับ พอเราออกไปแล้วเราอยากจะกลับมาปลดบล็อก บุคคลนั้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับให้เราไปที่โปรไฟล์ครับ เนี่ยครับข้างบนแล้วก็มาตรงนี้ครับ มาเลือกตรงที่บุคคลนะครับบุคคล แล้วก็มาดูนะครับผู้ที่ถูกบล็อก นะครับเราก็จะเจอชื่อของ Facebook ของบุคคลที่ถูกบล็อกตรงนั้นให้เรากดเลิกบล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็มาตรงนี้ครับกดเลิกบล็อกบน Messenger เรียบร้อยครับก็กลับมาตอบแชทได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวลองอีกทีนะครับ ลองใหม่คราวนี้ กลับมาครับแล้วก็ลองอีกทีนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ไปที่บล็อก นะครับแล้วก็กดบล็อกตรงนี้ครับ ผมบล็อก2อย่างเลยนะครับ ถ้าผมจะมาบล็อกผู้ใช้ใน Facebook ตรงนี้ครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาจะมี pop-up ขึ้นมานะครับให้เราเลือก นะครับในที่นี้เราต้องการจะบล็อกถูกไหมครับกดบล็อกไปเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ พอกดเลิกบล็อกเรียบร้อยครับออกเลยครับ แล้วคราวนี้เราจะกลับมาบล็อกอีกทีนะครับก็เหมือนเดิมครับเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับมาแก้ไขบล็อกนะครับ มาที่บุคคล นะครับแล้วก็มาที่ผู้ที่ถูกบล็อกนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับให้เราเลือกนะครับก็เป็นชื่อเดิมนะครับกดเลิกบล็อกนะครับตรงนี้เลยครับ เขาก็เด้งขึ้นมาเห็นไหมครับ เหมือนเมื่อกี้เลยแค่เปลี่ยนจากบล็อกกลายเป็นยกเลิกบล็อก เรียบร้อยครับ ง่ายๆเลย แล้วตรงนี้ก็กด เลิกยกเลิกบล็อกนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถ นะครับ แก้ปัญหาง่ายๆเลยนะครับ ว่า เราจะบล็อกเพื่อนยังไงบล็อก message หรือบล็อกทางเฟซไปเลยนะครับ แล้วก็วิธีการปลดบล็อกนะครับไม่เห็นปะไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็ลองเอาวิธีข้างต้นนะครับ ที่ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์สอนไปนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์อาจบางท่านนะครับ ใช้งาน Facebook แต่มีพวกไม่หวังดีหรือคนไม่รู้จักนะครับ ทักเฟซเรามาทักแชทเรามานะครับ มาก่อกวนอะไรแบบนี้เราก็ใช้วิธีนี้ไปแก้ปัญหาได้นะครับ หรือเหตุผล อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราต้องการจะบล็อกแล้วมาใช้ฟังก์ชันนี้ ก็ลองเอา 2 วิธีที่ผมบอกไป นะครับ ก็เอาไปใช้งานกันนะครับ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ในการใช้งาน Facebook นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ